เนื้อสดที่ปกติที่เราได้กินกัน อ่ะอาจารย์
ครับอ่าวันนี้ใช้เนื้อส่วนไหนครับ
แรก
สันนอก
ดูจาก
สันนอก
อืม
สันนอกรู้ได้ไงครับสันนอก
อ่า
ดูขอบมัน
คอมมัน
ดูขอบขอบมันครับ
อืมขอบมันขอบไหนฮะขอบนี้
ขอบบน
อ่าเก่งมากนะครับอ่าพูดถึงเนื้อสันนอกนิดนึงนะครับ สมัยก่อนผมชอบกินมากนะครับ เพราะมันมันเยอะนะทุกวันนี้ชอบไหมชอบอยู่ดี <laughs> ทุกวันนี้ชอบอยู่ดี
อ่ะ
อ่านะครับ นี่คือเนื้อสันนอกใช่ไหมทำไมเราอาจารย์เลือกใช้เนื้อสันนอกครับ เพราะว่า
ไม่เหนียวมาก
มันไม่เหนียวมากนะ มันติดมัน
แล้วก็
นั่นเอง
เวลาเราทำเนี่ย คือคนส่วนใหญ่ก็ชอบสันนอกอยู่แล้วเนาะก็คือแบบไม่อยากกินสันในเพราะมันแพงเกินไป พอสันนอกลงลงมาก็ได้แล้วก็เข้ากับอาหารไทยเราด้วย
อ่า ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับ ลองนึกภาพตามนี้ครับ สันนอกของวัวอยู่ไงนะครับ
หลัง
บนสเตียรอยด์
ด้านหลังเลยใช่ไหมครับอ่าโอเคเก่งมากครับ แล้วนี่แหละครับเป็นเนื้ออะไร
น่องสันคอป่ะ
อันนี้อันนี้เนื้อส่วนไหนครับ
สันนอกครับ
เหมือน
ใช่ไหม
มันมีมันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันอยู่ตรงไหนครับ
กลาง
มันแทรกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะฮะมากหรือน้อยครับ
มา
นะฮะถ้าริบอายมากหรือน้อย
น้อย ตรงกลาง
ริบอายจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ แต่อันนี้มีมันแทรกอยู่แต่แสดงมากเหมือนกันนะฮะแสดงว่าเขาอยู่ส่วนไหนครับ
คอ
คอนะฮะมีใบด้วยมีใบหัวกลัวตอบไม่ได้สันคออ่าถูกต้องครับอ่าต่อครับ
อันนี้เราจะเห็นสีของไขมันเห็นไหม อันนี้เป็นเกรนใช่ไหม สีเหลืองกับสีขาว เนาะ
อืม
อันไหนเลี้ยงด้วยหญ้า
ไขมันสีขาวเลยด้วยยากครับ
หญ้า
อัน
สีขาวเลี้ยงด้วยธัญพืชหรือเปล่า
อ่า อันนี้เลี้ยงด้วยธัญพืชเนาะ
สีขาวธัญพืชสีเหลืองหญ้า
อ่าอันนี้เลี้ยงด้วยหญ้าแค่นี้เอง อ่า อันนี้เราเริ่ม อันนี้ในส่วนของเนื้อละ เดี๋ยวก็จะให้พี่แจงอย่างเนาะ
เหมือนกันมากเลยกับสันนอก
จะอธิบายในเรื่องเดี๋ยวเนื้อค่อยหั่นทีหลัง
เหมือนกันมากเลยอะ
เนาะ อันนี้คือในส่วนของอธิบายเรื่องแกงป่า
แค่ตรงกลางไม่เหมือน
อยากให้ถ่ายเอาไว้เนาะ
เครื่องเยอะมาก
เยอะไหมครับ
เยอะ
เยอะนะ ถ้าเป็นอาหารตะวันตกเกลือกับพริกไทย
อันนี้ไม่ต้อง
นะจบเลย
อันนี้ decoration อ่า
อาหารไทยก็นะครับ เครื่องปรุงก็จะเยอะนะเครื่องนะสมุนไพร
กล่องใส่พริกเลยล่ะ
อันนี้ เอาไว้ให้วนไทยได้เนาะที่ยังไม่ได้ใช้อ่ะ
ทำไมเขาเรียกแกงป่าครับอาจารย์ปอ
ข้าวผัดเยอะ
นี่กูขอถ่ายนะแป๊บนึงเดี๋ยวไปส่งไลน์กลุ่ม
แกงป่าก็คือเป็นการเอาสัตว์ป่าเนาะ
เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึงเดี๋ยวส่งไลน์กลุ่ม
เอามาแกงแล้วก็เอาของที่หาได้ที่อยู่ในป่าที่เยอะอ่ะแกงป่านี้คือการเป็นแกงป่าแบบภาคกลางนะ อันนี้ยังไม่ได้รวมแกงป่าถือว่าเป็นอ่ะพูดถึงให้เต็มก่อนเนาะ
อืม
แกงป่าเป็นแกงประเภทหนึ่ง ประเภทโขกเครื่องแกงไม่เข้ากะทิเนาะอันนี้คือทางวิชาการเป็นแกงเป็นแกงโขกเครื่องแกงไม่เข้ากะทิเนาะแล้วจะใช้เครื่องดักเยอะมากเป็นพิเศษ แกงป่าก็จะมีแยกกันไปภาคตะวันออกเนาะจันทบุรี กาญจนบุรี ภาคกลางก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้จะมีอะไรบ้างเนาะมีลูกผักชียี่หร่านี่คือเครื่องดัก มีกระชายเนาะมีพริกแห้ง มีพริกพริกชี้ฟ้าแห้ง แล้วก็กระเทียมหอมตะไคร้ข่า แต่ถ้าเราเฟดไปทางเมืองจันทร์เป็นยังไง แกงป่าอร่อยไหมทางจันทบุรีเนาะจะมีพวกแร้วเนาะมีผักชีไล่เนาะที่มีส่วนผสมเข้าไปเนาะแร้วก็คือเป็นพืชหัวเหมือนกันเป็นรากเหง้าเนาะคล้ายๆตระกูลกับพวกขิงข่าเนาะจะอยู่ใต้ดินเหมือนกันเนาะแล้วทำไมแกงป่าจะต้องมีเครื่องดับเยอะสมัยก่อนเนาะการพวกหนูนกอะไรเป็นไง
ข้าว
เออกลิ่นคาวมาก เนื้อเป็นไงคาวไหมคาวก็เหมือนกัน เป็ดเป็นไง
ข้าว
คาวเออไก่สมัยก่อนเป็นไง เออ ที่ยังไม่เกิดอุตสาหกรรมในการเลี้ยงสัตว์เนาะอ่ะอันนี้เราก็จะมาทำแบบ fine dining ก่อน fine dining แล้วก็ในส่วนของแกงที่เป็นน้ำคือแกงเนื้อสด เริ่ม อันนี้ในส่วนที่ว่าไหนเครื่องแกงอ่ะอันนี้ในส่วนของเครื่องแกง อันนี้จะเป็นแกงในห้าง
พริกแกง
พริกแกงป่าเนาะยี่ห้อนิตยา ส่วนผสมมีอะไรบ้างอ่ะใน.